อาชีพ Presentation Designer ครับต่างประเทศนะครับตามบริษัทเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับเป็นตำแหน่งนี้เลยนะครับจะเป็นคนเนี่ยครับที่คอยออกแบบในการทำสไลด์ powerpoint ครับโดยเฉพาะ ผมเคยรับงานหนึ่งเนี่ยก็จะเฉลี่ยประมาณ 3-4 หมื่นบาท วันเฉลิมอัศวแสงรัตน์ Presentation Designer ตอนที่ผมเนี่ยเรียนช่วงมัธยมเนี่ยครับผมก็เป็นคนชอบทำ powerpoint ครับแต่ว่าไม่ชอบออกไปพูดครับคือจะเป็นคนเหมือนกับชอบอยากจะกดนะครับอยู่สไลด์หลังคอมนะครับไม่รู้มีใครเป็นบ้างไหมก็จะอยากแต่งให้มันดูดีครับให้มันเจ๋งๆเอาไว้เพื่อที่ว่าเวลาให้เพื่อนให้อาจารย์ดูครับจะได้รู้สึกแบบเฮ้ยโหสไลด์แล้วดูอลังการงานสร้างนะครับตอนจบป.ตรีมาแล้วเนี่ยครับก็ผมก็ไปทำงานประจำนะครับก็ไปอยู่ในโรงงานนี่แหละนะในโรงงานอาหารแต่ว่าพอเราไปทำแล้วก็รู้สึกไม่ชอบนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากลองมาทำงานด้านสาย present เนี่ยครับก็เห็นว่ามีตัวเว็บเนี่ยรับงานเนี่ยผมก็เลยไปลองเปิดรับดูก็อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเฮ้ยได้ลองมารับงานเนี่ยการออกแบบ Presentation ครับ ตัวงานที่รับทำแรกๆก็เหมือนกับลูกค้าก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ผมก็เลยไปลองเปิดYouTube Channel แล้วก็ลองทำคลิปสอนทำให้เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ทำให้มีลูกค้ามากขึ้นตัว present ของผมที่ผมรับออกแบบนะครับก็จะมีแบบกว้างมากเลยนะครับก็มีตั้งแต่ใน present ของบริษัทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Company Profile นะครับเป็นพวก รายงานหรือ present เนี่ยยอดขายอัปเดตตัวเลขต่างๆนะครับ Management อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับอาจจะเป็นงานในฝั่งของพวก present งานวิจัยนะครับหรือสไลด์สอนหรือว่าเป็นตามพวกบริษัทที่เขามีการ training หรือมา coaching อย่างเงี้ยครับก็เราก็จะรับออกแบบด้วยถ้าย้อนกลับไปในงานแรกๆเลยนะครับที่ผมรับออกแบบให้ลูกค้าก็ต้องบอกว่าใช้คำว่าโดนยำเลยก็ได้นะครับอย่าง Fastwork เนี้ยก็จะมีระบบประเมินงานใช่ไหมครับผมได้รับ1ดาวแล้วก็โดนลูกค้าว่านะครับว่าทำ present อะไรมานะครับบอกตรงว่าตอนแรกก็ท้อนะครับก็เสียใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็มองว่ามันก็เป็น feedback ผมเคยเจอเนี่ยลูกค้าบางคนเขาก็ถ้าเขาไม่ชอบเขาหายไปเลยอันนี้เราจะเหมือนกับไม่รู้เลยว่าเราทำแย่ตรงไหนแต่ถ้าเกิดลูกค้าเขาอุตส่าห์คอมเมนต์เรา feedback เราเนี่ยผมว่ามันเป็นจุดที่ดีเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าเราทำไม่ดีตรงไหนจะได้เอามาแก้นะครับคือผมได้เรียนรู้ว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราชอบครับก็ไม่ได้หมายความว่าเริ่มต้นเราจะทำมันได้ดี ก็ในส่วนของทักษะหรือ skill ที่สำคัญในการที่จะทำเนี่ยเป็น Presentation Designer นะครับผมคิดว่าอันดับหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าคงต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับหรือการสรุปเนื้อหาข้อมูลอย่างเงี้ยครับคือบางทีเนี่ยเราได้ข้อมูลมาเนื้อหาบางทีลูกค้าเขาส่งมาเป็นแบบดิบๆเลยเนาะคือเป็นตัวอักษรเป็นแบบข้อมูลที่เขาวางยังไม่ได้จัดอะไรมาเราก็อาจจะต้องมาเคาะมาสรุปนะครับให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นว่าอันที่2ก็คือน่าต้องเป็นเหมือนกับเรื่องการสร้างสรรค์นะครับการออกแบบงานใหม่ๆนะครับก็คือเราอาจจะต้องเอางานลูกค้าเนี่ยมา redesign มาปรับใหม่นะครับหมายความว่าก็ต้องมีเนี่ยทักษะในการออกแบบงานให้มันแปลกใหม่แล้วก็ไม่เหมือนเดิมด้วยซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าแก้ปัญหาโดยการไปดูไอเดียได้ ในเรื่องของอุปสรรคความท้าทายในการทำงานเนี่ยครับที่เป็น Presentation Designer เนี่ยงานแต่ละอันเนี่ยจะมีเวลาไม่เท่ากันเลยนะครับเช่นเขาบอกเลยครับเนี่ยต้องการให้ทำสไลด์3สไลด์นะครับแต่ขอแค่30 นาทีนะครับก็มีเคยมีเหมือนกันนะครับหรือว่าบางทีหลักชั่วโมง3ชั่วโมงก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะต้องทำงานให้เร็วมากนะครับก็ดังนั้นประเด็นนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่เราต้องเหมือนกับแก้ปัญหาให้ได้ว่าจะทำยังไงให้ทำเสร็จทันเวลาและก็ต้องเป็นสไลด์ที่ดีด้วย rate ราคางานออกแบบ Presentation ต้องบอกว่ามีหลากหลายมากๆนะครับถ้าเอาประสบการณ์ผมส่วนตัวเลยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่หลักร้อยบาทเลยก็มีนะครับจนไปถึงเนี่ยเป็นหลักหมื่นบาทเลยก็ผมเคยรับงานนึงเนี่ยก็จะเฉลี่ยประมาณ 3-4 หมื่นบาทเลยนะครับอันนี้คืออยู่ใน powerpoint ไฟล์เดียวเลยที่ราคางานเนี่ยมันสูงขึ้นมาได้ขนาดนี้ครับเป็นเพราะว่าลูกค้าเนี่ยให้ระยะเวลาการทำงานของเราน้อยโดยจำนวนสไลด์ก็จะเยอะด้วยนะครับบางงานเนี่ยประมาณ 100-200 สไลด์แต่ให้เวลาเราทำเนี่ยแค่ 3-4 วัน ความสำคัญของ Presentation เนี่ยครับคือผมมองว่ามันเป็นหน้าตานะครับของบริษัทเลยเพราะว่านอกจากที่ลูกค้าจะเจอหน้าเราตัวเราแล้วใช่ไหมครับเขาจะเจอเหมือนกับเนี่ยตัว Document หรือว่า Present เนี่ยยิ่งในปัจจุบันช่วงที่เราเจอโควิดเนี่ยต่อให้เป็น Present ออนไลน์เนี่ยเราก็มีการแชร์สไลด์ขึ้นมาหรือหน้าจอเนี่ยครับก็จะเป็นสิ่งแรกที่เขาเห็นซึ่งผมมองว่าเหมือนกับมันเป็น รูปแบบหรือเป็น character เลยนะครับจริงๆเนี่ยเวลางานดีไซน์เขาจะมีเหมือนกับที่เรียกว่า CI ใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดเราทำออกมาให้มันดูดีนะครับแล้วก็สื่อถึงบริษัทเราเนี่ยทำให้ลูกค้าเขาเปิดมาก็รู้สึกมองแล้วสบายตานะครับทำให้เนี่ยลูกค้าก็จะเห็นบริษัทเรานะครับแล้วก็จดจำนะครับบริษัทเราได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้เป็นตัวอย่างโจทย์นะครับที่ผมเหมือนกับได้รับเป็นไฟล์มานะครับโดยอันนี้เป็น present ที่ลูกค้าเนี่ยมีการเหมือนกับวางข้อมูลมาแล้วว่าเป็นเกี่ยวกับแบบสอบถามนะครับก็จะแปะเป็นข้อมูลมาว่าเนี่ยเขา survey ว่ามีเพศอะไรบ้างระดับการศึกษาอะไรไล่ไปเรื่อยๆนะครับรูปแบบก็คือเป็นเหมือนทำ present ผลของ survey ที่เขาไป survey มาที่ลูกค้าอาจจะไป present ในห้องประชุมหรืออะไรทีก็ว่าไปเริ่มต้นก่อนเลยเนี่ยผมก็จะเหมือนกับไปดูก่อนว่าบริษัท Fastwork เนี่ยครับเขามีเขาเรียก character หรือว่ามีธีมสีอะไรยังไงบ้างของเขานะครับเราก็จะได้เนี่ยครับเป็นเหมือนกับทั้งโลโก้สีโลโก้นะครับพอเรามาดูเนี่ยกราฟิกที่เขาใช้ก็จะเป็นพวกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเวกเตอร์หรือ illustration ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็คิดว่าโอเคงั้นโดยรวมเนี่ยผมน่าจะเอาเวกเตอร์เนี่ยครับเอามาใช้ในการทำสไลด์เพื่อให้มันสอดคล้องกับ character ของบริษัท สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะลองมารับงานหรือทำเป็น Presentation Designer นะครับก็เริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็เปิด YouTube เลยก็ได้ครับหรือว่าเปิด Google นะครับมีคนแชร์แล้วก็สอนในการออกแบบสไลด์มากมายไม่ว่าจะเป็นของในไทยเองหรือต่างประเทศนะครับก็ลองไปศึกษาดูได้แต่สิ่งที่ผมอยากแชร์ก็คือเราต้องไปดูไอเดียเยอะๆถ้าคนที่ทำ Presentation เนี่ยครับหรือว่าออกแบบ Presentation เนี่ยอยากให้มองเหมือนกับเป็นผู้รับเหมาเราทำบ้านให้ลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยครับมันไม่มีทางที่เราจะทำบ้านได้ตรงตามลูกค้า 100% สุดท้ายนี่ลูกค้าอาจจะมาแบบเคาะตรงนั้นเคาะตรงนี้นะครับมาเก็บนั่นเก็บนี่หรือเพิ่มจุดนั้นจุดนี้ลูกค้าอยากแก้ตรงไหนคอมเมนต์ตรงไหนเราก็ค่อยๆแก้ไป present หรือบ้านหลังนี้มันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาจะเอาไปใช้มันเป็นหน้าเป็นตาเขามันเป็นสิ่งที่เขาจะอยู่อย่างเงี้ยครับก็เลยชวนมองแบบนี้นะครับจะได้เหมือนกับไม่ต้องเครียดกับคำ feedback หรือคอมเมนต์ ก็สำหรับท่านไหนที่เหมือนกับอยากทำนะครับแต่กลัวเนี่ยจะมีคนจ้างเราหรออะไรเงี้ยนะครับก็ช่วงแรกแน่นอนมันอาจจะแบบมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างหรือใช้เวลานะครับแต่ว่าอยากจะให้มองว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาเราไปเปิดรับงานนะครับ character ก็จะต่างกันอย่างผมเองก็จะมี character ในการทำงานแบบนึงนะครับทุกคนก็จะมีอีกแบบนึงบางทีเนี่ยเราทำงานดีไซน์ในแบบของเราครับไปทำ present เนี่ยลูกค้าอาจจะชอบ character หรือตัวตนของเราก็ได้